ถือว่าแอบรีวิวโซเลสไปในตัวเลยนะคลิปเนี้ย ยิงซ้ายได้ปะเอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมในเกม FIFA Online 4 นะครับวันนี้จะมาจัดทีม 11 ผู้เล่นที่อยู่ liverpool แล้วไม่ได้แชมป์นะครับมาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูนะเป็นเปเป้เลน่านั่นเองเลน่าอยู่ liverpool 9 ปีตั้งแต่ 2005 เป็นตัวแทนของเจอร์ซี่ดูเด็กนะครับคือไอ้ที่บอกไม่ได้แชมป์เนี่ยคือแบบไม่แชมป์ลีกแล้วกันนะเอาง่ายๆนะฮะแล้วก็ไปอยู่บาเยิร์นย้ายไปบาเยิร์นแต่อยู่บาเยิร์นปีหนึ่งอ่ะมันต้องมีแชมป์ลีกมั้งแหละนะครับเรามาที่แบ็กซ้ายซึ่งไม่ใช่แบ็กซ้ายนะครับเป็นเอมเรชานเอมเรชานอยู่กับ liverpool มา4 ปีครับ4 ปีที่อยู่ liverpool ไม่เคยมีถ้วยอะไรติดมือเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ <laughs> ก็มีเข้าชิงนะครับ3รายการแล้วมาที่แบ็คขวานะครับเป็นวิกเตอร์โมเสสวิกเตอร์โมเสสตอนอยู่ liverpool เนี่ยคือมาอยู่ในแบบยืมตัวนะครับยืมตัวแล้วเหมือนแบบเหมือนมาพักร้อนที่เมือง liverpool ฮะแล้วมาที่ <laughs> กองหลังนะครับคนแรกเป็นฮาเวียร์มาเชราโนมาเชราโนอยู่กับ liverpool มา3 ปีปะวะพูไม่เคยมีแชมป์อะไรติดมือเลยนะครับงั้นก็ไปอยู่บาร์ซ่านะฮะแล้วก็ไปคว้าแบบโหเขาเรียกว่ากลายเป็นตัวเทพของบาร์เซโลนาเลยครับแล้วก็คว้าแชมป์นู่นนี่นั่นจนเรียกว่าคว้าแชมป์จนเบื่อฮะแล้วมาที่คุยเตอร์อีกคนหนึ่งนะฮะเป็นลูคัสเลวาลูคัสเลวาอยู่กับ liverpool มา9 ปีนะครับแล้วย้ายออก liverpool นะครับสำหรับลูคัสเลวากับ liverpool นะแล้วก็ไปอยู่กับลาซิโอได้ไม่นานคว้าแชมป์ก็ถือว่าย้ายไปประสบความสำเร็จนะครับและมาที่ปีกขวาก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็น ไมเคิลโอเว่นไมเคิลโอเว่นอยู่ liverpool ได้น่าจะทุกถ้วยเลยมั้งที่มีนะครับแต่ยกเว้นพรีเมียร์ลีกนะฮะแล้วที่ปีกซ้ายเป็นลาฮิมเซอร์ลิงลาฮิมเซอร์ลิงก็นะครับอยู่ liverpool ก็ไม่ได้อะไรเลยฮะไอ้พวกนักเตะพวกนี้ไม่อยากพูดถึงเยอะนะครับ แล้วมาที่กองกลางฟิลิปเป้คูตินโญ่นะครับคูตินโญ่ก็เหมือนเอมเรชานเลยครับคือย้ายก่อนเอมเรชานในช่วงตลาดหน้าหนาวนะครับแล้วก็6 เดือนต่อมาคว้าแชมป์ลาลิก้ากับบาร์ซ่าได้นะครับตามนั้นแหละครับแล้วที่กองกลางคนสุดท้ายนะเป็นยานี่ลิตมาเน่นลิตมาเน่นอยู่ liverpool ในปี 2001 ถึง 2002 ซึ่งปีนั้นนะ liverpool ได้ 3 แชมป์นะครับมี 3 แชมป์บอลถ้วยแล้วมีลีกคัพ FA คัพแล้วก็ยูโรปาลีกนะครับแต่ที่ซวยคือปีนั้นลิตมาเน่นเจ็บครับก็เลยไม่ได้สักถ้วยหนึ่งเลยที่พูดมาเมื่อกี้นะฮะในปีนั้นและต่อมากองหน้าตัวเป้าของเรานะคนแรกเป็นมาริโอบาโลเตลลี่นะครับบาโลเตลลี่ก่อนมา liverpool นี่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าโคตรพ่อโคตรแม่ดาวรุ่งเลยนะครับซึ่งไอประตูของกุนอาเกโรที่ยิงใส่ควีนปาร์คที่แซงมันอยู่คว้าแชมป์ในปี 2011 หรือ 12ก็จำไม่ได้นะเป็นคนจ่ายบอลให้กุนไปยิงนะพวกนี้สร้างชื่อให้ตัวเองพอสมควรซึ่งอยู่กับ liverpool 2 ปีนะครับยิงไป1ประตูถ้วนนะฮะใน ได้ยิงสเปอร์ป่าวะแล้ววันนี้กองหน้าคนสุดท้ายของเรานะครับเป็นหลุยส์ซัวเรสหลุยส์ซัวเรสอยู่กับ liverpool มา3 ปีนะครับย้ายมาหลังจากตอเรสย้ายออกไปนะครับก็คือโหดเยี่ยยิงกระจายอยู่3 ปีล่อไปเท่าไหร่วะ82ประตูนะครับกับ liverpool เนี่ยก็ไม่ได้คว้าอะไรเลยนะครับแล้วก็ย้ายไปบาร์ซ่านะครับก็เหมือนมาเชราโน่เลยฮะคือไปอยู่บาร์ซ่าแล้วแบบคว้าแชมป์ก็กระจายคว้าทุกอย่างที่อยู่ liverpool ไม่ได้นะครับถ้าดูมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผู้จัดการทีมที่ผมเลือกมาเป็น แบรนดอน โรเจอร์เยี่ยปล่อยเจอราร์ดนะฮะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าทีมนี้ลง rank มันจะเป็นยังไงนะครับคือทีมคือผมว่าปกติเวลาเล่นทีมที่ไม่มีกลางรับนี่โคตรไม่ชินเลยนะเนี่ยดูดิว่าเราเจอทีมอะไรนะฮะทีมโหดสัตว์ โอ้โหคือเหี้ยแม่งเอ้ยกูว่ากูแพ้เละแน่เลยดูทรงละเริ่มเขี่ยลูกนี้แล้วเราไม่มีหลังอาชีพสักตัวเลยเนี่ยหลังที่เป็นหลังจริงๆอ่ะ เฮ้ยทำไมคุณนิโยจ่ายงั้นน่ะ โอ้โห โอโดจะเหลือเหรอโอ้เหี้ย <laughs> ในชีวิตจริงมีเครื่องอะตอนมึงยิงอย่างนั้นอะเดี๋ยวไม่เล่นนานเดี๋ยวก่อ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 น เดี๋ยวไม่เล่นนานเดี๋ยว ไปแล้วเซอร์ลิง ทันไหมเนี่ยฮอตบวก4น่าจะพอได้หรือมั้ง โอ้ ยิงแม่งเลยครับฉลับดิ <laughs> แล้วผมนั้นเลือกโซเล <laughs> ลูคัสเลว่าปีนี้ด้วยนะ โอ้ยเฮีย เกือบโดน <laughs> เกือบโดนฉกได้ ไป แล้ว ไมเคิลโอเว่นโอเว่น2ตีนนะปีนี้ หรือมัน2ตีนทุกปีอยู่แล้ววะมงแล้วเอ็มและชานแบ็กซ้ายมึงรีบกลับไปด่วนๆเลยโอเว่นเห็นบาโลวิ่งแล้วเปิดเข้ามือเอาชกอ่ะคูตินโญ่คนเดิมเปิด เอาประตูประตูประตูเฮียเอา จุดโทษเฉย มาเทอุสชื่ออะไรสักอย่างมาเทอุสนั่นแหละ ไปโซเลสเล็งมุมนั้นแหละครับ เซฟแล้วทำไมอ่ะซ้ำดิ <laughs> ซ้ำดิ โอเคคลิปนี้ถือว่าสบายสบายแล้วนะฮะเพราะว่าเรายิงได้1ลูกหลังจากนี้เราจะแพ้กี่ลูกโอเคแล้วเอ้ยได้อยู่นะไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ได้แล้ว เวอร์ซาโก้ ให้มาโหซาร่าโคตรเร็วโคตรเร็วแล้วไม่ต้องตามเลยเนี่ยโอเคได้อยู่ ไปสวนเพื่อนสวนเพื่อนโซเลสวิ่งไหม โซเลสไม่วิ่งอ่ะ โซเลสไม่วิ่งอ่ะ โอ้โห ทิปมาแล้วโมฮัมเหม็ด โมโอ้ยเข้าขวาคิมิดคิมิดอย่าพึ่ง เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง ส่งก่อนส่งก่อนส่งก่อนผมไม่น่าเล่นแผนนี้เลยว่ะแม่งโคตรตึงเลยแผนเนี้ยต้องใจเย็นแล้วนักเตะเราไม่วิ่งครับ แล้วก่อนเล่นนี่คือไม่คือจัด วางตำแหน่งตรงไหนคือวางงั้นเลยครับ <laughs> ดูจากสามกองหลังดูก็รู้แล้วแม่งไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของมันอะแล้วมงโอ้โห โอ้โห บูโก้ซานเชส ไอ้เหี้ยให้แม่งเถอะครับ ขอสักคนที่วิ่งหน่อยนั่นแหละนั่นแหละ เอาไม่เข้าเหรอไม่เข้าเหรอโอ้โห ไม่เข้าเหรอติดเซฟแม่งเอ๋ยแม่งเอ๋ยแม่งเอ๋ยบวก1เวล1ฮะโซเลสตัวเมื่อกี้อ้าว ฉลับปะเนี่ย ไม่ฉลับด้วยหมูออกไปเองมาแล้วครึ่งหลังฮะ ชิบหายแล้วแล้วเขา มาดี ซาร่าใจเย็นซาร่าเนี่ยส่งไม่ตรง เย็ดเค เอาแล้วไงเพื่อน ซาร่าปั่นลูกนี้ เราพูดแล้วว่า <laughs> จะแพ้กี่ลูกก็ได้แต่ขอยิงได้ก็พอนะครับไป ถือว่าไม่ซีเรียส เฟิร์บ มาโลปีนี้บวก5 17 ล้านโคตรถูกนะครับแล้วปั่น ซัวเรสอีกแล้วนะครับนี่ก็บวก1นะเนี่ย มาไม่ดูเว้ย เฮีย เนี่ยมันวิ่งสักตัวมันจะเป็นอะไรไหมฮะ ลิทมาเน่น เอาล็อกลิทมาเน่นปั่นชนเสาไอ้สัตว์ แล้วเป็นซาร่านี่ด้วยนะ นี่ไงช่องนี้ หลุย ซัวเถานี่ไงซัวเรสอีก <laughs> นี่ไง ซัวเถาอะไรวะซัวเรส โอ้โหแล้วยังคม โอเคนะซัวเรสนะผมเริ่มอยากได้แล้วถึงขั้นหยุดเกมเลยฮะที่เห็นเอาฮูโก้ซานเชสออกแน่เลยน่าจะเอาตัวเร็วๆลงมานะครับซานเชสออกใครอะ ลูกากูไอ <laughs> จะบ้าตายมึงจะเปิดหม่งใช่ไหม บอกกูทีดิ เดี๋ยวเพื่อนใจเย็นคริสเตียโน่คริสเตียนชิปหายแล้วโมฮัมเหม็ดโมเฮ้ยโมเสสโอ้โห เฮีย ทำได้ยังไงวะน่า แล้วยกตัดหลังฟันไดอ้าวฟันไดวืดวืดอย่างนี้ยังไงครับ เบียดดีจริงๆอ้าวประตูโป๊ะประตูโป๊ะ <laughs> เรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิ โอ้โหประตูโป๊ะแตก2ลูกนะครับเนี่ยไหนเช็คที่กูเปิดอ้าว ออกเลย <laughs> ออกเลย โอเคมึงออกก็ออกไปกูไม่ออกเล่นเล่นยาวๆนะครับอุ้ยโซเลสถือว่าโคตรคุ้มเลยนะดีนะมันออกในช่วงนาที80อะถ้าออกช่วงนาที60นะ โหได้ต่อยเกมแน่นอน นะฮะ ไอ้เหี้ยอย่างชอบโซเลสปีนี้เลยแล้วยิงคนเดียว4ประตูโอ้โห ดูดิ ยังเทือนหลุยส์ซัวเรสนี่ไม่ได้อวยนักเตะ liverpool เลยนะคือมันเก่งจริงเว้ย <laughs> มันเก่งจริง ถือว่าแอบรีวิวซัวเรสไปในตัวเลยนะคลิปเนี้ย ยิงซ้ายได้ปะอ้าวก็ได้นี่หว่า ได้หมดเลยนะคนเนี้ย แล้วก็เรียบร้อยนะฮะจบไปที่6-2นะครับแต่จริงๆเราชนะ 4-2 นะนี่ นะครับ ไหนขอดูความคมของซัวเรสในแต่ละลูกดิ นะลูกแรกเป็นจุดโทษนะฮะยิง ติดเซฟ ยิงโทษประตูเขา <laughs> เสือกไปรับวืดเฮียรับว่าวประตูโป๊ะอีกแล้วอันนี้ประตูโป๊ะครั้งที่1นะฮะ ครับแล้วมาลูกที่2เดี๋ยว มา แล้วมาลูก2ครับให้ ซัวเรส <laughs> บอลให้ซัวเรสแล้วปั่น คมกิฟนะครับเข้าขวานี่คือเป็นประตูแน่นอนสำหรับซัวเรสนะฮะโอเคแล้วมาที่ลูก3ของหลุยส์ซัวเรสนะฮะ นี่ครับ คือ เข้ามาคนเดียวแล้วปั่น อย่างคม นี่แค่บวก1นะเนี่ย โอ้ เก่งชิบหาย โอเคก็ <laughs> จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเตะที่อยู่ liverpool แล้วไม่ได้แชมป์นะครับ ถ้าดูมาถึงตรงนี้อย่าลืม <laughs> กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือถ้าอยากดูทีมอื่น หรืออยากดูเกมใหม่ๆ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะฮะ เจอกันคลิปหน้า บายครับผม